สนับสนุนโดยร้าน AUDIONICE Center รามอินทรา ปรึกษาเครื่องเสียงกับมืออาชีพด้วยความจริงใจดุจญาติมิตร ผม แอดดี้ AUDIONICE ยินดีรับใช้ในบริการทุกท่านครับ ฮึบเอาละฮะ มาแล้วครับผมสำหรับลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เราจะแกะกล่องให้ดูแน่นอนนี่คือลำโพงครับที่เป็น bookshelf นะครับหรือว่าลำโพงวางขาตั้งนะฮะหรือว่าลำโพงวางหิ้งนะนี่กล่องเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยนะนำเข้ามาจากสกอตแลนด์อังกฤษเลยนะครับผมนะฮะเราก็แกะกันเลยวันนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนี่คือลำโพงที่เขาบอกว่าเป็น best seller ขายดีมากๆเลยนะครับนะฮะ ก็ลองมาดูครับนั่งแกะกันแบบสบายๆแล้ววันนี้ผมจะมีเสียงให้ฟังด้วย นะครับผมเราจะมาสาธิต กันให้ดูกันแบบสดๆเลย มีป้ายด้วยนะ Made in Scotland Made in อังกฤษนะครับผมโอ้โห
A few moments later.
เอาละได้แล้วนะครับผม แน่นหนาเลย2ชั้นนะครับ ทำคนเดียวมันจะได้ไหมอย่างนี้ ลองดูนะฮะ ระหว่างนี้เล่าไปด้วยนะครับนี่คือลำโพงนะครับที่มีชื่อว่า Fyne Audio ครับนะฮะโอ้โหเขาบอกเลยว่าตัวนี้นี่ ดีกว่ารุ่นเดิมเพราะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดในปี 2025 เลยนะครับ มาใหม่ล่าสุดเลยนะฮะโอ้โหใหม่กริปเลย นะฮะเล่นเอา เรียกว่าตื่นเต้นเลยนะครับอ่ะผมแกะเลยนะฮะ กิ๊บๆเลยนะครับตอนนี้ฮะ แกะกันแบบนี้นะฮะดูนะฮะ นี่ฮะสดๆเลยฮะ ก็ตัวนี้นะครับผมคิดว่า คนที่กำลังมองหาลำโพงในระดับ entry level นะครับ เป็นลำโพงแบบเริ่มต้นนะครับ น่าจะ เหมาะ นะครับ ในการฟังเพลง แล้วก็สามารถทำไปเป็นชุดดูหนังได้ในอนาคตนะครับผม เพราะเขาก็จะมี center อยู่ด้วยนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะของ Fyne Audio มีชื่อรุ่นว่านะครับ F5E ครับนะครับ F5E นี่ E นี่ย่อมาจาก Evolution นะ ภาษาไทยก็คือวิวัฒนาการนะครับ ใหม่ล่าสุดของ Fyne Audio นะครับผม ในก่อนหน้านี้เนี่ยผมเคยรีวิวแล้วก็เคยถ่ายไปแล้วกับ Fyne F300 ซึ่งขายไปหลายพันคู่นะ ขายดีมากๆ และต่อมานะครับ เมื่อประมาณปีที่แล้วเขาก็จะมีรุ่น F300i นะครับ จะมีรหัส i อยู่ด้านหลังนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่นี้นะครับคือ F5E เหนือกว่าเดิม โดยใช้เทคโนโลยีจากรุ่นสูง เข้ามาสู่รุ่นนี้นะครับผมนี่ก็จะเป็น คู่มือนะครับ นะฮะ ก็มีการติดตั้งตัวนี้นะครับ อันนี้ส่วนแรกนะครับที่เห็นก็จะเป็น ตัวนี้นะครับเป็นฝานะครับ น่าจะเป็นระบบแม่เหล็กนะครับ ฝาปิดของลำโพง ส่วนใหญ่ผมก็จะ ไม่แกะนะครับ สำหรับฝาลำโพง เพราะคนส่วนใหญ่นะฮะสำหรับท่านที่ไม่ทราบว่าฟังลำโพงแล้วปิดฝา มันจะได้กันฝุ่นใช่ครับ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆ ถ้าฟังดีไม่ควรจะมีอะไรไปปิดกั้นนะครับ ควรจะเปิดฝาของลำโพงนะครับ นี่ก็คือด้านในครับ มาแพ็คมาอย่างดีเลยฮะ ดูนี่ฮะสกอตเทปยังติดอยู่เลยกับถุงนะครับผม สวยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกขึ้นมา เอานะครับ ดูไปพร้อมกันเลยนะครับ แอน ผมให้คุณดูด้านหน้า ผมดูด้านหลังครับ นี่ครับ Fyne Audio F5E ครับ F5 Evolution นั่นเอง โอ้โห นะครับ งานต้องบอกว่านี่คือ งานเขาสมชื่อสมราคานะครับสำหรับ Fyne F5E ครับ ดูครับ จะเป็นเทคโนโลยีที่เขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับ Woofer นะครับที่เป็นเทคโนโลยี IsoFlare นะครับ มันจะมีขอบรอยบากอยู่ทางด้านนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่าจะช่วยให้การกระจายเสียงนี้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็แม่นยำมากขึ้น ตัวนี้มันก็จะเป็นลำโพงแบบ point source นะครับ ก็คือออกมาจากจุดเดียวคือเสียงแหลมเสียงกลางวูฟเฟอร์จะอยู่ใน driver นะครับ ตรงนี้ส่วนนี้นะครับ ออกมาจุดเดียวนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นี่เลยครับที่เห็นนะครับ สังเกตดู port ทำออกมาสวยเลย เขาได้แรงบันดาลใจมาจากรถแข่งฟอร์มูล่าวันอะไรประมาณนี้นะครับ เหมือนกับมันก็ต้องมีการลู่ลมนะลำโพงก็เหมือนกันนะครับ ต้องมีการระบายอากาศนะครับ เรื่องของท่อระบายเบสนะครับ port ก็จะมี โอ้โหรอบตัวครับสำหรับรุ่นใหม่นะครับ สังเกตนะครับด้านล่างนะครับ นอกจากนั้นนะครับก็จะมี port ด้านข้างด้วย และด้านหลังด้วย นะครับผมจะมีเขียนว่า F5E Series นะครับ ส่วนในด้านหลังนี่เขาก็จะพิเศษนะครับ เนื่องจากเป็นตัว entry level เริ่มต้น หลายคนอาจจะซื้อไปทำแบบแนวร้านกาแฟนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็ตัวนี้เขาจะมี เรียกว่า built-in มาให้เรียบร้อยนะครับ ที่เป็นเหล็กที่เอาไว้แขวนได้นะครับสองด้านบนด้านล่างนะครับผมและงานนี่เขาไม่ได้ก๊องแก๊งหรืออะไรเลยนะครับ งานหนางานดี นะครับ ดูดีมากครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นเรียกว่าเทคโนโลยีที่นำเข้ามาในรุ่นจาก F500 ที่แบบตัวละหลายแสน แต่ว่านำเข้ามาอยู่ในตัวเริ่มต้นตัวนี้ ในราคาจริงๆแล้วเนี่ยเขาตั้งอยู่ที่ 25,000 แต่วันนี้ AUDIONICE นะครับ เดี๋ยวผมมีโปรโมชั่นพิเศษให้ไม่ถึง 20,000 เดี๋ยวติดตามกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งนะครับกับชุดด้านหลังนะครับ ว่าเสียงจะเป็นยังไงแล้วทดสอบไปพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ผมก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Fyne Audio รุ่นใหม่ล่าสุด New Series กับ F5E นะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าดูรูปลักษณ์ภายนอกแล้วนะครับ ค่อนข้างจะเรียบหรูสวยงามครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีที่เรียกว่า Black Ash ครับผมนะฮะก็เรียกว่าดำดุลายไม้แบบสวยนะครับ และงานของเขาดีมากๆนะครับผมนะฮะจากเท่าที่ดูสังเกตนะครับ ตัวนี้ขนาดจะกระทัดรัดนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ เหมาะกับห้องนั่งเล่นหรือจะเป็นห้องนอนนะครับ หรือเป็นห้องฟังเพลงแบบง่ายๆก็ได้นะครับผมและตัวนี้ครับเรามาดูสเปคกันนิดหนึ่งนะครับว่าเขามีสเปคเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ F5E นะครับความถี่ของเขานะครับจะตอบสนองอยู่ที่ 55 เฮิรตซ์นะครับและสูง 38,000 เฮิรตซ์ครับ ต้องบอกว่าถ้าวิเคราะห์ความถี่ต่ำ 55 เฮิรตซ์ก็มากำลังดีนะ แต่สเปคอาจจะไม่ได้บอกทั้งหมด เพราะเท่าที่ผมฟังแล้วเบสใช้ได้เลยทีเดียวนะครับสำหรับ Bookshelf ตัวนี้นะครับผม เพราะว่าเทคโนโลยีของเขานะครับ ท่อ port ระบายเบสแบบรุ่นใหม่รอบตัวเลยนะครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างนะครับ ก็จะทำให้การกระจายเสียงเบสดีกว่า เหนือกว่ารุ่น F300 รุ่นเดิมเยอะนะครับผม ส่วนการตอบสนองความถี่ที่สูงถึง 38,000 เฮิรตซ์เพราะว่า tweeter ของเขานะครับผมจะเป็นแบบไทเทเนียมนะรู้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเป็นโดมโลหะรายละเอียดเสียงค่อนข้างจะกรุ้งกริ้งสดใสดี และแน่นอนตัวขนาดตัวรุ่นเก่าอย่าง F300 F300i เนี่ยถือว่าดีมากๆแล้ว แต่ตัวนี้เหนือกว่าแบบทิ้งห่างนะครับผมนะเพราะว่าได้เทคโนโลยีมาจากรุ่นพี่อย่าง F500 ด้วยนะครับผม และค่า sensitivity นะครับของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 87 dB นะครับที่ 8 โอห์มถือว่าขับไม่ยากนะ เพราะว่า 8 โอห์มนะ ขับไม่ยากไม่เรียกว่าเกี่ยงแอมเท่าไหร่นะครับ แต่เขาก็มีนะครับในคู่มือสเปคเขาบอกว่า recommend amplifier แอมที่ควรใช้นะครับ ก็ไม่ควรต่ำกว่า 30 วัตต์ที่เป็น solid state นะครับ ยกเว้นถ้าเป็น tube amp หรือว่าแอมหลอดเนี่ย 10 กว่าวัตต์ก็ขับได้ครับ ตัวนี้เขา recommend ไว้ที่ 30 วัตต์นะขั้นต่ำแล้วก็ maximum นะครับอยู่ที่ 90 วัตต์นะครับผมเรียกว่าใครที่มีแอมแบบ 100 วัตต์นี่ถือว่าเหลือๆนะครับทะลุเท่าที่เขาได้เรียกว่า R&D ทดสอบวิจัยมาแล้วนะครับผมนะครับมาดูในส่วนของตัวนี้นะครับ เทคโนโลยีนะครับที่เรียกว่า IsoFlare นะครับผมก็เรียกว่าเป็น driver นะครับรุ่นทำชื่อสร้างชื่อให้กับ Fyne Audio ของเขาเลยนะครับ และตัวนี้รุ่น F5E นี้นะครับใน driver ของเขานะครับในส่วนของ crossover ภายในเนี่ยนะครับด้านในก็จะผ่านการ cryogenic ด้วยนะครับ ต้องบอกว่าสำหรับรุ่นเริ่มแบบนี้ entry level แบบนี้นะครับ แต่มีเทคโนโลยีแบบ cryogenic ให้ด้วยผมถือว่า โอ้โห เกินจะคุ้มค่าเลยนะครับผม แต่ท้ายที่สุดก็ต้องฟังด้วยเสียงจริงไหมล่ะฮะ และผมเองนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับคุยกับผู้บริหารของ Fyne Audio นะครับนั่นก็คือคุณแม็กมอสนะครับเขาได้บอกเลยนะครับว่าปรัชญาของตัวนี้เขาต้องการตอบสนองให้กับนักเล่น โดยเฉพาะคนที่เป็น entry level หรือว่าเริ่มเข้ามาเล่นใหม่ๆ อยากจะให้เพลิดเพลินไปกับเสียงดนตรี และมีความสุขในการฟังเพลงที่คุ้มค่าในราคาที่สมเหตุสมผลที่สุดนั่นคือแนวคิดของเขาเลยนะครับผม และอีกอย่างหนึ่งที่เขาคำนึงเป็นอย่างมากเลย เขาบอกว่าไม่ใช่ว่ารุ่นแบบเริ่มต้น แต่คุณภาพแบบว่าเขาก็ยังต้องรักษาและคำนึงถึง branding นะครับของเขานะครับว่าสินค้าของเขาทุกตัวจะต้องมีการพัฒนาและถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี เพื่อไม่ให้เสียชื่อเสียงกับ Fyne Audio นะครับที่โด่งดังขายดี เทน้ำเทท่าเลยตอนนี้นะฮะไปทั่วโลกนะครับ ดังนั้นเนี่ยตัวนี้เขาจึงนำเทคโนโลยีสูงและพัฒนานะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่ารุ่น F5E E ย่อมาจาก Evolution นั่นคือวิวัฒนาการที่เขาได้พัฒนามาใส่ในลำโพงคู่นี้ มาถึงราคากันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก่อนที่จะไปฟังเสียงทดสอบกับผมนะครับ ราคาของเขานะครับปกติจะอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับโหเรียกว่าในราคา price นะครับที่ขายกันทั่วโลก แต่ว่าเมืองไทยครับ ตอนนี้ก็จัดโปรโมชั่นนะครับ ให้กับผม AUDIONICE Center รามอินทรานะครับ จัดโปรโมชั่นพิเศษครับ ในราคาเพียง 17,900 บาทเท่านั้นครับ และนอกจากนั้นนะครับยังรับประกันตัวนี้สำหรับสินค้าตัวนี้ถึง 7 ปีเต็มนะครับกับ Fyne Audio ครับโอ้โหต้องบอกว่าการันตีกันแบบสุดๆ แบบนี้ เทคโนโลยีใหม่แบบนี้นะครับผมคงจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับนะฮะตัวนี้บอกเลยว่าจะเป็น best seller ที่ขายดีที่สุด เป็นลำโพง entry level ที่ขายดีที่สุดในปี 2025 นี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องลองฟังครับนะฮะว่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เราจะเพิ่มไหม จะเป็นอีกหนึ่งตัวที่เราอยากจะมีไว้ครอบครอง เทคโนโลยีแบบนี้ในราคา 17,900 ไม่อยากให้ทุกคนพลาด ลองไปฟังเพลงกันนะครับ ทิ้งท้ายนี้นะครับ และสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อผมโดยตรงได้นะครับผมแอดดี้นะครับ ร้าน AUDIONICE Center รามอินทรานะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกเรื่องราวของเครื่องเสียงนะครับ และทุกเครื่องเสียงที่ถูกผมนะเรานำมาในการที่ทดสอบรีวิวใดๆก็ตาม แน่นอนครับจะมีการคัดเลือกเป็นอย่างดีนะครับ ว่าสินค้านั้นต้องดีและคุ้มค่าแบบนี้ครับ กับ Fyne Audio F5E วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุข ลองไปฟังเสียงทดสอบสัก 3 สไตล์ 3 แนวกับลำโพงคู่นี้กันครับ วันนี้ผมแอดดี้ Audio Night รามอินทรานะครับ ไปก่อนสวัสดีครับ
เก็บรักเอาไว้ในอก ดีกว่าหยิบยก รักไปให้ใคร เก็บรักเอาไว้ในใจ คงไม่ทำให้ ใจมอง เก็บรักเอาไว้ดีกว่า ไม่เสื่อมราคา น้ำตาไม่นอง ค่ารักมันสูงเกินทอง อย่าทำเป็นลองยกให้ใคร อย่าเอาความรักไปมอบกับคนที่ไม่รู้ค่า จะเสียเวลา หมดเปลืองหัวใจ ค่าความรักสูงยิ่งสิ่งใด จงเก็บเอาไว้ ทุ่มให้คนที่ดี Don't go changing to try and please me. You never let me down before. Don't imagine you're too familiar, and I don't see you anymore. I wouldn't leave you in times of trouble. We never could have come this far. Ooh, The good times, I'll take the bad times, I'll take you just the way you are. I need to know that you will always be and the same old someone that I knew. Oh, what will it take till you believe in me the way that I believe in you?
สนับสนุนโดยร้าน AUDIONICE Center รามอินทรา ปรึกษาเครื่องเสียงกับมืออาชีพด้วยความจริงใจดุจญาติมิตร ผม แอดดี้ AUDIONICE ยินดีรับใช้ในบริการทุกท่านครับ